สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักและนักเรียนที่น่ารักของครูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะคะสำหรับการทำฐานขนมนะคะซึ่งเป็นฐานขนมของดาราทองหรือขนมทองเอกจังหรือขนมมงกุฎเพชรนะคะ ครูจะสอนวิธีทำฐานนะคะตรงนี้ครูอบไว้ให้ดูแล้วนะคะเนื่องจากต้องใช้เวลานะคะส่วนผสมของฐานขนมนะคะ จะมี แป้งสาลีนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ และเนยนะคะ ค่ะเป็นเนยจืดนะคะครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยไข่นะคะไข่แดงค่ะ ค่ะ จะใช้ไข่แดงเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราจะตักใช้นะคะเราจะไม่ใช้ทั้งฟองนะคะนะคะครูจะตักใช้นะคะตักใส่ลงไปนะคะไม่มากนะคะ และ น้ำสะอาดค่ะน้ำสะอาดก็เช่นกันนะคะเดี๋ยวเราจะตักใส่ลงไปนะคะเราจะนวดพอแป้งอยู่ตัวนะคะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะปั้นได้ก็พอนะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือถ้วยนะคะ ค่ะจะเป็นถ้วยเล็กๆถ้วยสำหรับทำขนมน้ำดอกไม้นี่แหละค่ะเป็นถ้วยเล็กๆนะที่เราจะใช้อบฐานนะคะฐานขนมจะได้เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะพอดีคำนะคะ และนี่ค่ะครูก็จะใช้ไม้นะคะไม้ปลายแหลมมัดรวมกัน เพื่อไว้สำหรับจิ้มแป้งนะคะจิ้มแป้งให้เป็นรูเพราะเวลาเราอบนะคะ เวลาเราอบแล้วเนี่ยนะคะ ค่ะฐานขนมจะได้ไม่พุพองขึ้นมานะคะเนื่องจากมีไข่นะคะ เพราะฐานขนมนี่จะกรอบอร่อยนะคะ ค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากการค่ะ นำแป้งมานะคะ ผสมกับ เนยค่ะค่ะ ค่ะถนัดไหมคะหรือจะดึงเข้าไปใกล้หน่อยไหม อ่า ค่ะ
ใช้มือนะคะ
ใช้ ใช้ใช้มือก็ได้ค่ะมือที่ใส่ถุงมือแล้วก็ได้เนาะจะได้สะดวกค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะนวดจนกระทั่งนะคะเนยเข้าไปในแป้งและเป็นเม็ดทรายเลยนะคะ ค่ะให้ทั่วนะคะ จากนั้นนะคะครูจะตักไข่แดงใส่ลงไปนะคะ ค่ะ ไม่ต้องมากนะคะไข่แดงก็ใช้ประมาณเท่ากันกับเนยค่ะคือครึ่งช้อนชานะคะ ค่ะใส่ลงไปแล้วก็นวดให้เข้ากันกับแป้งเลยค่ะ ค่ะ เราจะต้องนวดนะคะให้เป็นเม็ดทรายก่อน ให้เป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆให้แป้งละเอียดเป็นเมล็ดทรายเลยค่ะ จึงจะทั่วนะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่น้ำสะอาดลงไปเนาะ ค่ะ นักเรียนสังเกตไหม จะเป็นผงเล็กๆเล็กๆละเอียดเหมือนเม็ดทรายเลยค่ะ นะคะ ยิ่งละเอียดได้ยิ่งดี แสดงว่าแป้งของเราทั่วเนาะ ค่ะ ค่ะ ครูขอย้ำนะคะว่าขนมดาราทองหรือทองเอกจังนี้นะคะ เป็นขนมที่ท่านผู้หญิงเจือนะคะ พัฒนานะคะ พัฒนามาจากขนมทองเอก ค่ะ เป็นขนมประกวดนะ เมื่อสมัยจอมพลปนะคะ ตอนปีใหม่ก็ทำให้เรามีขนม ที่สวยงามและอร่อยไว้รับประทานจนถึงทุกวันนี้ละค่ะ ตอนนี้ครูกำลังสอนทำถาด นะคะ ทำถาดเป็นถาดเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อใช้วางขนม นะคะ ค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำนะคะ และจะได้ช่วยกัน อนุรักษ์ไว้นะคะ และได้ทำขายด้วยนะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำลงไปนะคะ หรือจะฉีดอีพ็อกซี่ก็ได้นะคะ หรือจะหยอดน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ก็จะค่อยๆหยอดนะคะ แล้วก็ค่อยๆปั้นไปด้วยนะคะ จนกว่าแป้งที่เราผสมเนยและไข่ไว้เนี่ยจะรวมตัวกันลักษณะพอปั้นได้นะคะ อย่าให้แฉะนะ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆหยอดนะคะ ค่อยๆหยอดค่ะ พอปั้นได้ก็หยุดนะ พอปั้นได้ก็หยุด ค่ะ อ่ะ ตอนนี้พอแล้วค่ะ นวดนะ ค่ะ แล้วก็ จะปั้นนะคะ แป้งก็จะไม่ติดมือนักเรียนหรอก เพราะว่ามีเนยค่ะ มีเนยนะ เหมือนทำแป้งพายเนาะ เหมือนทำ เหมือนทำแป้งพายค่ะ นะคะ ค่อยๆนวดไปค่ะ ค่อยๆนวด ค่อยๆบีบ ค่อยๆนวดเขาให้เขาเข้ารวมตัวกัน ถ้านักเรียนทำเยอะนะคะ ทำเยอะ แล้วก็ทำออกมากรอบนะคะ นักเรียนก็เก็บใส่ภาชนะที่ไม่ให้โดนลมนะ ค่ะ เอาไว้ใช้ต่อได้นะคะ ค่ะ นักเรียนต้องระวังนะคะ เวลาใส่น้ำครูกำหนดให้ไม่ได้นะ ครูกำหนดให้ไม่ได้ อยู่ที่นักเรียนต้องสัมผัสนะคะ อยู่ที่นักเรียนต้องสัมผัส ครูบอกส่วนผสมให้ได้ แต่นักเรียนต้องสัมผัสเองนะ ค่ะ ต้องสัมผัสเอง ค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ครูเขาค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆนะคะ จนลักษณะที่เหนียวปั้นได้นุ่มไม่ติดมือ ก็หยุดนะคะ ก็หยุดนะ ค่ะ แล้วเราก็จะพักแป้งไว้สักพักหนึ่งก่อนที่เราจะนำมาปั้น นะคะ แล้วก็ วางลงไปใน พิมพ์ ตอนนี้แป้งจะฝืดนะคะ ฝืดและหนืดมาก ค่ะ เราต้องค่อยๆนวดเขานะคะ ค่ะ ให้น้ำเขาเข้าไปให้ทั่วค่ะ นวดแล้วก็กดเขาลงไป ถ้านักเรียนทำปริมาณมากนะคะ นักเรียนก็ต้องเมื่อยปั้นละ <laughs> เพราะว่าใช้ใช้เท่าปลายนิ้วก้อยนิดเดียวเองนะคะ เพื่อที่จะ หยอดในการทำ ฐานของขนมค่ะ ใช้ไม่มากนะคะ ค่ะ ถ้าแป้งนักเรียนผสมได้ที่แล้วเนี่ย จะนุ่มมือนะคะ จะนุ่มมือแล้วก็ไม่ติดภาชนะ ไม่ติด ไม่ติดมือด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ ลักษณะจะนุ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเช็ดออกให้ทั่วเลย อ่ะ เดี๋ยวครูให้ดูเนี่ยค่ะ แล้วก็จะเนียนนะคะ แต่แป้งสาลีเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเหนียวและหนืดและดีดตัวกลับ เพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องพักแป้งเขาไว้นะคะ อย่างน้อย สิบห้า นาทีจึงนำมาปั้นนะคะ ค่ะ นักเรียนพักแป้งไว้อย่างน้อย สิบห้า นาทีจึงนำมาปั้นนะ เห็นไหมคะ เขาจะเหลืองกรอบอร่อยมากเลย ตรงนี้เหมือนแป้งพายเลยค่ะ นะคะ ครูก็จะพักแป้งไว้นะ แป้งจะเนียนเห็นไหมคะ เนียนนะ พักแป้งไว้สักพักหนึ่งโดยการเอาผ้าคลุมไว้นะ เอาผ้าชุบน้ำคลุมหรือปิดใส่ภาชนะ ไม่ให้โดนลมก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาปั้นกันนะคะ ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สิบห้า นาทีผ่านไป ค่ะ ขอถ้วยดำๆนั่นค่ะ ถ้วยเล็กข้างบนค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ สิบห้า นาทีผ่านไปนะคะ ค่ะ เราก็จะได้แป้ง ที่นุ่มมาแบบนี้ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกดลงในพิมพ์นี้นะคะ แล้วก็ นำไปอบ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะคะ ค่ะ ค่ะ ใช้ประมาณ หนึ่งส่วนแปด ค่ะ ชิ้นหนึ่ง หนึ่งส่วนแปด ได้ไหม ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณ หนึ่งส่วนแปด นะคะ นิดเดียวนะคะ นิดเดียวค่ะ ค่ะ ค่ะ พอเราพักแป้งไว้สัก สิบห้า นาทีผ่านไปเนาะ เราก็นำแป้งออกมาตวงนะคะ ประมาณ หนึ่งส่วนแปด ค่ะ ค่ะ เอาใส่ให้ครบไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้กดทีเดียวค่ะ ค่ะนักเรียนก็จะ ใส่จนหมดเลยก็ได้นะคะนี้แล้วแต่นักเรียนนะเพราะว่า เอ่อเราทำเสร็จแล้วเราจะได้อบทีเดียวเนาะนะคะ ทำเสร็จจะได้อบทีเดียวก็ได้หลายชิ้นพอสมควรนะคะก็จะได้มากชิ้นพอสมควรเลยทีเดียว ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ดูวิธีการกดของครูเขานะคะค่ะเดี๋ยวครูจะกดให้ดู อ่ะ โทษนะคะครูยาอ่าใช่ค่ะกดตรงนั้นให้นักเรียนดูค่ะเรียนดูดีๆนะเดี๋ยวครูเขากดนะคะ นะคะเห็นไหมครูเขาค่อยๆกดลงไปนะ กดลงไปให้แบนๆแล้วก็ติดออกไปที่ขอบ ที่ขอบถ้วยนะคะไล่ขึ้นมาให้มีลักษณะเหมือนถ้วยเล็กๆนะคะ ค่ะจะมีลักษณะเหมือนถ้วยเล็กๆบางๆค่ะ เอาขึ้นมาใกล้ๆนั่นเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะครูเขาก็จะเจาะนะนะเขาก็จะเจาะนะคะเจาะให้มีรูพุนๆ เพื่อที่ว่าเวลาอบนะคะแป้งจะไม่พองขึ้นมาแตกนะคะเห็นไหมคะ นะคะ ค่ะ ค่ะเขาจะค่อยๆกดลงไปนะคะทำง่ายค่ะตรงนี้ฐานเนี่ยทำง่ายเนาะ ค่ะ ก็จะกดลงไป โดยรอบค่ะ เสร็จแล้วครูเขาก็จะใช้ไม้ จิ้ม ค่ะ ค่ะจิ้มให้ทะลุไปเลยนะคะค่ะทำอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ค่ะ นะ ก็กดลงไปโดยรอบ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปอบ ใช้ไฟที่อ่อนที่สุดก็คงน่าจะประมาณหนึ่งร้อยนะคะคุณยาเนาะ ใช้เปิดทั้งไฟบนไฟล่างใช่ไหมคะหนึ่งร้อยนะคะนักเรียนเปิดทั้งไฟบนไฟล่างหนึ่งร้อยนะคะ ค่ะเราก็จะนำไปอบนะทำให้ครบนะแล้วนำไปอบอบออกมาจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาตัดแต่งเห็นขอบเขาไหม เห็นไหมคะขอบเขาไม่เท่ากันเห็นไหมคะเนี่ยนะเห็นไหมคะ เราก็ใช้กรรไกร ค่ะ ใช้กรรไกรค่อยๆตัดออกนะคะค่อยๆตัดริมออก นะคะค่ะ ตัดแต่งริมเขาออกมานะ ค่ะ เห็นไหมตัดเล็กๆขึ้นมาใกล้ๆค่ะ แล้วก็เถิบมาตรงนี้ค่ะเห็นชัดแล้วถูกต้อง ค่ะ เพื่อที่เราจะกำหนด ไปใส่ตัวขนมนะคะ ค่ะ นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ ค่ะ นี่คือฐานนะคะ ฐานของขนมดาราดาราทอง หรือทองเอกจังนะคะ และขนมมงกุฎเพชรค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำเนื้อของขนมดาราทอง หรือทองเอกจัง และเนื้อของขนมมงกุฎเพชรกันค่ะ ติดตามต่อไปนะคะ